สวัสดีครับพี่บูวันนี้พี่มาถ่าย บูมาจับผมกับฟ้า
วันนี้พี่บูจะมาตัดผมกับป๊าป๊านะคะ มาในร้านทำผมป๊าป๊าบาร์เบอร์ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยให้กำลังใจพี่บูด้วยนะคะว่าพี่บูตัดเสร็จแล้วเนี่ยจะหล่อแค่ไหน
ตาว่าแหว่งแน่
ไม่รู้ใครจะเก่งกว่ากันนะ ระหว่างพี่บูกับป๊าป๊า
ๆตาว่าแหว่งแน่ๆ ตาว่าแหว่งแน่
แม่จับน้องเจ
ๆเออแม่จับน้องสิ
แม่จับน้องอยู่ครับ อันนี้มาดูพี่บูตัดผม
ไม่เป็นไร แหว่งก็ไม่เป็นไรลูกเออ
นี่พี่บูผมยาวแล้วต้องตัดแล้ว นี่นะคะป๊าป๊ากำลังใช้สมาธิอยู่ พี่บูเก่งไหมครับเนี่ย
เกม
เก่งมากเลย
ใช่ พี่บูเก่งป๊าป๊าก็เก่งครับ ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับ ตอนนี้พี่บูรู้สึกยังไงครับ ต้องออกมาหล่อแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่บูนั่งเฉยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ป๊าป๊าตัดก่อน
ตาว่าแหว่ง
ตอนนี้นะคะป๊าป๊าก็ได้ตัดผมพี่บูไปแล้ว เดี๋ยวเรามาชมผลงานของป๊าป๊าดีกว่า จะเนียวจะเนียว เอาพี่บูไปไหน มานี่ก่อน
ถ่ายรูปกับใครเขาจะถ่ายรูปกับป้า
ป๊ายอมรับนะครับ ว่าป๊าป๊าตัดผมไม่เป็น ครับ
ป๊าป๊าบาร์เบอร์ไม่รอดแล้ว
ร้านต้องปิดแล้วครับตอนนี้
เอาไหนไหนอ่ะพี่บูไหนไหนให้เพื่อนๆดูสิ
โอ้ยแหว่งเลย
ไปเลย
ตอนนี้เราต้องพึ่งร้านตัดผมแล้วครับ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปร้านตัดผมกันนะคะ พี่บูตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันครับ
ไปตัดผม
เรากำลังจะไปร้านตัดผมกันค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงร้านตัดผมกันแล้วนะคะ
มาแล้วครับมาแบบแหว่ง
ไปเดี๋ยวพาพี่บูไปแก้ผมกัน
ปึ๊บไม่น่าเลย แก้ได้ป่ะพี่
พี่บูเก่งหนักกว่าเดิมอีก
ตัดเอาสนุกเละเลย ให้ลุงตัดให้หล่อๆเลย ลองดูว่าเขาตัดกันยังไง ไม่ลอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรที่เราทำไม่ได้เราไม่ควรทำนะครับอย่าหาทำถึงกับแหว่ง <laughs> นี่ลุงเขาแก้ให้แป๊บเดียวหล่อเลย ประมาณนั้นพี่หน่อย
อ้าว แววหล่อพี่บูมาแล้ว
โอเค หล่อเลย โอเคเท่าไหร่พี่
อ้าว พี่บูขอบคุณคุณลุงค่ะสิคะ
ไหนหล่อไหม ขอบคุณครับ
ค่ะ หล่อเลย หล่อเลยพี่บูหล่อเลย
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายพี่เรา
บ๊ายบายพี่คะหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Blue Jazz Channel บ๊ายบาย